สวัสดีค่ะ เจอช่างหงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคในการตัดทรงผมตัว V U สไลด์ข้างหน้า คือแบ่งผมตรงใบหูเลยนะคะ ตำแหน่งของช่างมาอยู่ด้านหน้าค่ะ หวี ดึงมานะคะ แล้วก็ยก สี่สิบห้า องศาสไลด์นะคะ สไลด์ลงเลยนะคะ เราตรงเส้นผมข้างหน้าเรากะเอานะคะ ว่าความยาวต้องการขนาดไหนนะคะ ง่ายมากเลย เนื่องจากว่านะคะ เอฟ ซี ขอมาว่ารอบแล้วฟังเสียงไม่ชัดนะคะ วันนี้จัดเต็มเลยค่ะ มาช่างก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แบ่งผมตรงใบหูเช่นกันนะคะ แล้วก็ยืนอยู่ด้านหน้าลูกค้านะคะ ยก สี่สิบห้า องศาสไลด์ลงมา ง่ายมากนะคะ หลักการที่เราตัดผมแห้งนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้เลย เป๊ะอย่างนี้เลยนะคะ นี่ไงนะคะ เส้นความยาวของด้านหน้าของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการยาวขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าที่ร้านเรานะคะ ก็คือจะมีมาตรฐานตรงมุมมุมปากนะคะ แล้วก็ตรงใต้คางนะคะอืมแล้วด้านหลังก็จะเป็นพอเราหวีมาสองข้างที่เราตัดไปหวีมาด้านหลังมันก็จะเป็นตัว วี แบบนี้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวพี่จะเอากล้องเนี่ยไปส่องตรงปลายผมใกล้ๆเลยนะคะ นี่นี่นี่ปลายผมนะ หนานะคะ แล้วก็แห้งนะคะ ดูแล้วแบบอืมนะ เส้นใหญ่ด้วยนะคะ อย่างนี้ไม่ได้เราจะปล่อยลูกค้าออกไม่ได้นะคะ มีนะคะ ชมติดตามชมเลย ตรงนี้จุดนี้สำคัญมากนะคะช่างนะคะ มายืนตรงด้านหลังของลูกค้านะคะ โอ้โห ผมลูกค้าน่ะ เส้นใหญ่มากเลย ดูสิคะเนี่ย ดูสิ เนี่ย ทิ่มมือได้เลยนะ เส้น เส้นใหญ่อะ เส้นแข็งมากเลยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเราตัดมือไม่แม่นไม่เป๊ะจริงๆเนี่ย ผมลูกค้าจะออกมาเป็นขั้นนะ อันนี้ลักษณะแบ่งผมเราจะแบ่งเป็นตัววงรีนั่นเองนะคะนะคะ ด้านหลังนะคะ สังเกตดูดีนะคะ นี่เราจะกรีดผมมานะคะ เป็นลักษณะวงรีเลยนะคะ ตรงกลางกระหม่อมศีรษะลูกค้านี่แหละ นี้ช่างก็จะตัดแล้วนะคะ ช่างก็เดินตำแหน่งของช่างเนี่ยเดินมาอยู่ตรงข้างไหล่ของลูกค้าแล้วนะคะ เราก็หวีหวีให้เรียบนะคะ หวีให้เรียบเลย อ่า เราก็คีบผมตึงๆนะคะ คีบผมไว้แล้วก็ตัด ตัดที่นี้เราก็กะความยาวได้นะคะ ตัดแบบซิกแซกนะ อย่าตัดตรงนะอ่า สังเกตดูเห็นไหมคะ มันก็จะเห็นความทุยอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสไลด์แล้วก็ทุยลงมา อ่า อันนี้ตำแหน่งของช่างมายืนด้านหลังแล้วนะคะ น้องๆที่เปิดร้านใหม่นะ คลิปนี้นะละเอียดยิบมากเลย ถ้าดูครั้งนี้เราไม่เข้าใจกลับมาดูบ่อยๆนะคะ อันนี้ตำแหน่งช่างจะอยู่ด้านหลังของลูกค้านะคะ เราจะแบ่งผม เมื่อกี้แบ่งผมวงรี แต่ตอนนี้เราแบ่งผมเป็นแนวนอนนะ แนวนอนนะคะ หวีรวบขึ้นไปดึงตึงๆตัดซิกแซกเลยนะคะ ซิกแซกแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยลงมาเป็นไงนี่นะคะ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้เนี้ยแค่ด้านหลัง ส่วนนี้เรามาด้านข้าง ก็แบ่งผมแนวนอนเหมือนกันเลย แต่ช่างต้องกลับมาอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะหวี หวีรวบขึ้นมาตัด ตัดที่นี้เราก็ซิกแซกนั่นเองนะคะ เราจะเอาเกณฑ์ข้างหลังที่เราตัดเมื่อกี้เป็น guideline แล้วก็เส้นหน้าที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ อืม นี่นะคะ สังเกตดูนะคะ แนวนอนค่ะ นี่พี่ต้องกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัดลักษณะแบบนี้มันจะ เอ่อ ผมออกมา มันก็จะดูดีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา เอ่อ มาตัดอีกหลายรอบนั่นเอง มันจะย่นเวลาได้ แล้วก็ผมมันออกมาจะเรียงสวยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ใบมีดหรือว่ากรรไกรฟันปลานะคะ ร้านมีอาชีพเนี่ย ร้านมืออาชีพเนี่ยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ร้านมืออาชีพเนี่ย ต้องใช้กรรไกรอันเดียวคือสามารถทำได้ทุกอย่าง ใช้แทนปัตเตอร์เลียนก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ไอ้กรรไกรฟันปลากับใบมีดเลยนะคะ ถ้าเราจะใช้ใบมีดกับลูกค้าก็ได้นะคะ แต่ก็ดูเป็น เอ่อ ผมเป็นบางกรณี แต่ใบมีดเราเนี่ยต้องเปลี่ยนให้คมนะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือพี่จับแบบกิบช่อ ไอ้จับกิบส้มนะคะ ช่อกิบส้มนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ไงนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวช่างหงจะมาทวนอีกครั้งนะคะ แบ่งผมนะคะ ตรงใบหูนะคะ ช่างเดินมาด้านหน้า หวีรวบมานะคะ รวบคีบตึงนะคะ คีบไว้เลย สี่สิบห้า องศาตัดไล่ลงค่ะ นะคะ แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ ก็แสกผม ยก สี่สิบห้า องศาตำแหน่งช่างก็อยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้เสร็จแล้ว ส่วนด้านหลังนะคะ ก็มาตัดเหมือนที่พี่ตัดไปเมื่อกี้นะคะ นี่ด้านหน้าลูกค้าเนี่ยยิ้มเลยนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าคนนี้มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเรา แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าแก่มาเป็นจะเอ่อสิบกว่าปีแล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ นี่ก็ส่วนด้านหลังนะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็กลับเข้ามาดูบ่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ